ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เสาเข็ม ใครที่กำลังกำลังจะสร้างบ้านและกำลังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเสาเข็มหรือว่าไม่เข้าใจได้โปรดพิมพ์มาหน่อยครับผม แนะนำการเลือกแอร์มา การเลือกแอร์นะครับผมช่างบางท่านยังอธิบายผิดเลยนะครับหรือว่าคนติดตั้งแอร์หลายคนก็ยังอธิบายผิดนะครับผมหรือว่า เจ้าของร้านแอร์เองก็ยังอธิบายผิดนะครับผม การเลือกแอร์ที่ดีเนี่ยคุณต้องดู หนึ่งเลยนะครับผมขอบอกก่อนนะครับว่าแอร์รุ่นใหม่ คุณรุ่นใหม่ๆเนี่ยผมผมไม่ได้บอกว่าแอร์ที่ที่ที่ถูกไม่ดีนะครับผมจะบอกให้ว่ายุคนี้นะครับแอร์ที่ชอบอ่าเริ่มแข่งกันขายทางด้านประมาณว่า ราคาบาทเท่ากับ บี ที ยู นะครับ แนะนำว่าการซื้อแอร์เนี่ยอย่าไปซื้อแอร์ที่มันยี่ห้อโดยที่แบบถ้าเพื่อนๆไม่เคยรู้จักเลยงั้นไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นรุ่นที่เขาโปรโมทกันมากมายในช่วงห้าปีหลัง แม่งเอ้ยกินเยอะจะอ้วกนะครับ แอร์นะครับ <laughs> จะอ้วกจริงๆนะครับผมเหมือนมันกินอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วพอพูดเยอะ <laughs> มันจะสะอึกนะครับแอร์ผมจะบอกให้ว่าแอร์เนี่ยคือ ไม่ความเย็นนะครับมันมันเรียกว่าแทบจะเกือบจะเท่าเท่ากันในทุกยี่ห้อนะครับผมจะอ้วกจริงๆนะครับ อืม แอร์โฮสเตสสวยครับมา การเลือกแอร์ดูที่ขนาดห้องก่อนดูที่ขนาดห้องอย่างเดียวไม่ได้นะครับแล้วก็เราไม่สามารถสมมุติว่าเจ้าของร้านถามว่าเฮ้ยจะติดแอร์ขนาดห้องเท่าไหร่พอเพื่อนๆบอกไปว่าอ่าสามคูณสาม สามคูณสี่ปุ๊บสุดท้ายพอมาติดปุ๊บ จะอ้วก <laughs> พอมาติดปุ๊บ แม่งเอ้ยเปิดแอร์ทำไมตอนกลางวันไม่เย็นไม่อะไรนะครับเพื่อนๆต้องบอกรายละเอียดให้ครบนะครับผม สมมุติว่าเราอยู่ห้องที่มันติดรับแสงแดดเยอะๆเนี่ยมันอาจจะต้องเพิ่ม บี ที ยู ของแอร์ขึ้นไปนะครับให้มันให้มันควบคุม ขนาดห้องนะครับเพราะว่าถ้าเรา ถ้าเราไปติดตัวขนาดตรงเป๊ะหรือว่าหรือว่ามันทำความเย็นไม่พอเนี่ยมันก็จะจะเหนื่อยตัวแอร์มันนะฮะทางที่ดีก็ดูว่าถ้ากระจกห้องเราเยอะรับแสงแดดเยอะ ตอนในช่วงบ่ายช่วงอะไรเนี่ยเราก็ต้อง ก็ต้องติดแอร์ที่มันขนาดใหญ่กว่า ปกติที่ห้องควรติดนะครับผม มีแอร์กี่ต้องทำไงทำใจครับผม <laughs> คนลดนะครับพอพูดเรื่องแอร์นะครับผม คนหาย แล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะครับแอร์แอร์ก็ดูที่ประกันแล้วกันดูบริษัทที่น่าเชื่อถือนะครับผมแล้วก็ประกัน คอยร้อน คอยเย็นคอยเย็นเนี่ยก็คือว่าถ้าภาษาที่เราได้ยินคอยเย็นก็คือตัวแอร์ทั้งในห้องนะครับตัวที่เป็นหน้าตาแอร์นั่นแหละอันนั้นเรียกว่าคอยเย็นนะครับผมส่วนคอยร้อนจะอยู่ด้านนอกบ้านนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วปล่อยลมร้อนนะครับ ส่วนคอยเธอนะฮะ ซึ้งใจ
อืม
อืมแม่งไลฟ์เหมือนเป็นช่องตัวเองเลย มา
มา
<laughs> ก็คือคอยเย็นตัวคือตัวในในห้องคอยร้อนคือไอ้สี่เหลี่ยมที่เป็นพัดลมปล่อยลมร้อนนะครับ แอร์ก็คือ นั่นแหละยี่ห้ออะไรก็ได้ที่มีการรับประกันที่นานแล้วก็มีประหยัดไฟเบอร์ห้าแล้วก็น่าเชื่อถือนะชื่อมันอะแค่นั้นมันก็มันก็โอเคแล้วแต่ถ้าถามว่าคอยอะไรดีกว่ากันก็ต้อง คอยเธอเนาะ คอยทองแดงนะ ก็ยังดีนะสำหรับผมนะผมถ้าถ้ามันมันมีอลูมิเนียมเนี่ยมันดีไหมยุคนี้มันก็ใช้อลูมิเนียมกันหมดแล้วนะครับผมแต่ว่าแต่ว่ายังไงถ้าเป็นคอยทองแดงเนี่ยมันก็ดีตรงที่เวลาแบบเราฝึกซ่อมเราจะไปฝึกซ่อมทำไมพูดถึงผมนะเวลาฝึกซ่อมฝึกเชื่อมเนี่ยก็คือเวลาการที่เราเชื่อมเชื่อมคอยทองแดงเนี่ยมันดีนะครับมันเชื่อมง่ายกว่านะครับผมอลูมิเนียมเนี่ยฝีมือผมก็ยังยังไม่ถึงพอนะครับที่จะ ที่จะผมผมเกลียดการเชื่อมอะไรเวลาอลูมิเนียมที่มันรั่วนะครับผมใช้วิธีการเปลี่ยนมันทั้งเปลี่ยนมันทั้งเส้นอลูมิเนียมดีกว่าเพราะว่า คอยเธออีกแล้วอืม เออ เพราะว่าคอยทองแดงคอยอะไรพวกนี้มันมันเชื่อมง่ายกว่าสมมติมันรั่วตรงไหนเนี่ยเราเอาเอาซันลงซันไลอะไรไปถูถูถูปุ๊บมันสมมติเราหาจุดรั่วมันได้ปุ๊บเนี่ยเราเชื่อม เชื่อมได้นะครับแต่ถ้าคอยอลูมิเนียมเนี่ยผม ฝีมือไม่ถึงนะครับไม่ได้ไม่ถึงหรอกไม่ฝึกแล้วก็มันมันเชื่อมยากจริงๆนะครับผม เปลี่ยนใหม่ดีกว่า อืม พร่ำเพ้ออีกแล้วผม คอยนานไม่ดี
พาโม
คอยป้อนเชื่อมมะม่วง เชื่อมมะม่วงก็ได้อยู่ครับ ล้างแอร์เป็นไหมล้างแอร์ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่ล้างแอร์ให้ดีเนี่ยการที่เราจะเจอช่างที่ล้างแอร์ดีเนี่ย ยากนะครับผม
คุณยก
อ่าทองแดงจะแพงและทนกว่าใช่ครับผม
กดติดตามขอบคุณค่ะ
ครับก็อย่าลืมกดติดตามขอบคุณค่ะนะก็คือคอย คอยทองแดงเนี่ยซ่อมง่ายเชื่อมได้
ส่งให้คุณได้
แต่ก็แพงกว่าแต่ว่าทนกว่าไม่ไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าอลูมิเนียมยุคใหม่ก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับมันก็ข้อดีข้อเสียต่างกันไป แล้วก็การระบายความร้อนเนี่ยมันมันดีนะผมชอบอลูมิเนียมตรง แม่งได้ทุกเรื่องนะครับเรื่องไหนผมตอบได้ผมตอบเรื่องไหนผมตอบไม่ได้ผมก็ไม่ตอบนะครับ ใครมั่งหาว่าผมขี้โม้ก็แล้วแต่นะครับผมเพราะผมชอบขี้โม้อยู่แหละอืม คอยไลฟ์ล้างใจล้างแอร์ก็คือต้องเจอช่างที่ล้างดีๆนะครับผมส่วนส่วนอายุใหม่ๆเนี่ยตอนนี้มันจะมีโฟมที่ว่าล้างแอร์ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าอะไรฉีดเข้าไปเนี่ยก็คือต้องบอกว่ามันไม่ได้สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันเอาไว้ล้างแบบนิดๆหน่อยๆได้เนาะ แต่ว่าจริงๆอ่ะสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ช่างนะครับอยู่ที่ว่าช่างเนี่ยไม่ใช่ไม่เก่งนะบางคนอ่ะแต่มันขี้เกียจ ช่างบางคนเนี่ยขี้เกียจก็จะทำให้ล้างแอร์ไม่สะอาดนะ เปิดล้างปุ๊บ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 แล้วก็ไปล้างคอยร้อนนิดหน่อยแล้วก็จบจริงๆไม่ใช่นะมันต้องมันต้อง ต้องล้างแบบต้องต้องมีใจรักนิดนึงอ่ะก็จะล้างละเอียดหน่อย ล้างคอยเย็น ถอดนู่นถอดนี่ไปล้างอย่างดีนะครับฉีดน้ำยาหน่อยแล้วก็ล้างห่อดีไม่เลอะห้องไม่เลอะอะไรเสร็จก็ไปล้างคอยร้อนก็ต้องถอดออกมาแล้วก็ล้าง คอยก่อนเนี่ยก็อดทนหน่อย คอยตะกร้าคอยดู ต้องถอดให้หมดว้าว ช่างตัวเนี่ยไม่เก่งแล้วขี้เกียจด้วยช่างมือใหม่แต่ล้างแอร์ไม่ค่อยน่ากลัวแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นเชื่อมมากกว่าเพราะว่าการที่ แอร์เนี่ยหลายหลายคนบอกนะครับว่า ว่าไม่ต้องเติมน้ำยาผมจะบอกว่าว่าไม่ใช่นะครับน้ำยานี่มัน มันมีหลายปัจจัยนะครับที่มันต้องเติมจริงๆนะครับแล้วมันก็สามารถระเหยตามกาลเวลาได้จริงๆนะครับผม หลายคนจะบอกว่าช่างหลอกว่าต้องเติมน้ำยาไม่ใช่นะครับผมถ้าเราไม่เติมเนี่ยบางทีมันก็มันจะเรียกว่ารั่วได้ไหม ถ้าน้ำยามันออกจนหมดหรืออะไรเนี่ยมันรั่วนะครับแล้วก็ต้องไปหาจุดนู่นจุดนี่บางทีการรั่วของมันเนี่ยถ้ามันรั่วนิดหน่อยเนี่ยเราเติมไปก็ใช้ได้อีกเดือนสองเดือนนะไม่ใช่วิธีแก้ไขที่ถูกต้องนะครับเพราะว่ามันต้องเอามาเชื่อมหรือเอามามาเปลี่ยนแผงคอยมันแต่ว่าถ้าแบบว่าใครที่อยากเติม อ๋อหาหมอไหม <laughs> อืม คอยแป๊บคอยทั้งวันคอยนั่งคอยนานๆลุกได้ยังไม่ได้ครับไม่ลุกครับ <laughs> ไม่ไปอะครับ ครับผมคอยขิง ไม่ไม่ผมจะพูดจริงๆคือบางทีเนี่ยผมจะบอกให้ว่าการที่แอร์ไม่เย็นเนี่ยแล้วน้ำยามันก็ไม่รู้มันรั่วทางไหนนะครับโดยที่เราเช็คทั้งทั้งแผงคอยจากคอยเย็นทั้งแผงจากคอยร้อนแล้วมันไม่เจอมันมีจริงๆนะครับผมจะบอกให้และการเติมน้ำยาเนี่ยมันก็ช่วยให้เย็นได้นะครับเดี๋ยวนี้มันมีเกจวัดมีเครื่องวัดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำยาน้ำยาแอร์เนี่ยหลักๆก็จะมีสอง สองตัวเนาะ ก็ไม่ต้องระบายอธิบายให้ละเอียดแล้วกันรุ่นใหม่ก็จะใช้เป็นเป็นตัวหนึ่งแล้วกันถังมันจะมีสองสีอ่ะเออถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยเวลาผมไปเชื่อมฝึกนู่นนี่อะไรเงี้ย เออ อาร์ สามสองอ่ะไอ้นั่นอ่ะไอ้สี่สี่อะไรนั่นอ่ะเออไม่ต้องบอกหรอกคนไม่ค่อยเข้าใจหรอกคนมาใช้กันผิดถูกผิดถูก เอออ่ะบอกมาขนาดนี้ก็เออ อาร์ สี่ศูนย์นั่นอ่ะ ถังก็จะเป็นถังเก่ากับถังใหม่บางคนช่างแม่งก็จะใช้ถังคนละ คนละคนละน้ำยาเติมกันมานะครับ เออนั่นถังสีชมพูน่ะเอาไปแม่งไปเรื่องช่างแอร์เฉยเลย เออ อาร์ สามสอง เออรุ่นใหม่ๆก็ จี ที อาร์ แรงหน่อยแต่ก็โอเค อืม เพื่อนๆโอ้โห พาผมไปอีกแล้ว
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ